มาติดตาม Finance Friday นะครับวันศุกร์แบบนี้เราชวนคุยเรื่องการเงินที่น่าสนใจกัน อย่างที่ผมเกริ่นไปฮะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสกันเยอะมากนะครับพูดถึงกันเยอะมาก เรื่องราวเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับเป็นธนาคารแห่งหนึ่งทุกท่านคงได้ยินข่าวแล้วล่ะ บอกว่ามีโครงการเรื่องของการ Early Retire เนี่ยนะครับแล้วก็อายุต่ำสุดที่มีการพูดถึงเนี่ยคือ สี่สิบห้า ปี คนก็เลยตีข่าวกันใหญ่โตนะครับว่าอุ้ยในอนาคตเนี่ยต่อจากนี้เนี่ยอายุ สี่สิบห้า เราต้องเสี่ยงตกงานแล้วใช่ไหม เราจะต้องถูกบังคับให้เกษียณจากหน้าที่การงานตั้งแต่อายุยังเร็วขนาดนี้เลยหรือเนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นข่าวกันใหญ่โตว่าเอ๊ะแบบนี้บริการบริหารการเงินมันจะต้องปั่นป่วนมากน้อยแค่ไหนจากเดิมที่เราเคยต้องเกษียณ หกสิบเนี่ยถ้าต้องมาเกษียณ สี่สิบห้า จริงๆนะครับ ชีวิตจะต้องวางแผนกันยังไงนะครับ วันนี้เราก็เลยเชิญนักวางแผนการเงินมาร่วมพูดคุยกัน ผมอยู่กับคุณฐากร วรภฤศโศภนนะครับ นักวางแผนการเงิน CFP นะครับ วันนี้มาร่วมรายการกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเอาเอาเอาข่าวก่อนนะครับ เราฟังแล้วตกใจไหมครับ สมมุติว่าในอนาคตเนี่ยเราถูกบังคับให้ต้องตกงานตอนอายุ สี่สิบห้า จริงเนี่ยชีวิตการวางแผนการเงินมันมันเปลี่ยนไปคนละโลกเลยไหมหรือหรือหรือเรามองยังไงฮะ
เออจริงๆอันนี้มันน่าจะเป็นเอ่อกระแสที่เอ่อบอกเทรนด์อะไรบางอย่างได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าในต่างประเทศเองเนี่ยครับเขาก็มีเอ่อแนวคิดเอ่อ
ครับ
FIRE ก็คือเอ่อ เอฟ ไอ เนี่ยย่อมาจาก Financial Independence นะครับแล้วก็
ครับ
อาร์ อี เนี่ยย่อมาจากเอ่อ Retire Early นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเอ่อสิ่งที่เอ่อเขามาพูดถึงตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นแนวทางที่อาจจะล้อไปกับเทรนด์ของโลกด้วยก็ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว
ฮะ ครับ
น่าจะไม่ใช่มองแค่ว่าเราเราอยู่ในมันจะมันจะเกิดขึ้นกับธนาคารนี้ธนาคารเดียวเนาะผมว่าน่าจะเป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
อืม
ใน หลายๆประเทศนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ในสังคมสูงวัยด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ย หลายๆคนก็น่าจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของการที่จะ วางแผนการเงินตั้งแต่เนิ่นๆนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับคืออย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ก็พลาดมาในอดีตมาก่อนเนาะคือตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆเราก็ไม่ได้เตรียมวางแผนครับทุกวันนี้ก็แนะนำว่าควรที่จะต้องเริ่มต้นวางแผนให้เร็วขึ้นตั้งแต่สัก
อ่าฮะ ครับ อืม
อายุประมาณยี่สิบห้านะครับเพราะว่ายิ่งเราเริ่มเร็วเนี่ย
อืม ครับ
โอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็สูง
ครับ
นะครับ
เพียงแต่ว่าสมมุตินะเราเริ่มเราเริ่ม
ครับ
ยี่สิบห้า จริงๆ แล้วไปเกษียณ
ครับ
สี่สิบห้า จะด้วยตั้งใจเกษียณด้วยตนเอง
ครับ
หรือว่าจะถูกบังคับให้เกษียณก็ตามแต่เนี่ยแปลว่าเรามีเวลาทำงานแค่ ยี่สิบ ปีเอง แต่ ยี่สิบ ปีนี้ต้องหาเงินสะสมเงิน
ครับผม
แล้วก็ใช้ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ซึ่งก็คืออาจจะอีก สี่สิบ ปีแบบนี้เนี่ยมันมันมันจะเป็นไปได้เหรอฮะ
ครับ เอ่อจริงๆยังพอเป็นไปได้อยู่นะครับเพราะว่าอ่าอันเนี้ยก็เมื่อล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็คือผมมีโอกาสได้วางแผนเอ่อให้กับลูกศิษย์ตัวเองด้วยนะครับคืออ่ามีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปสอนพิเศษที่ลาดกระบังนะครับคือจบจากลาดกระบังมาก็อ่ามีนักศึกษาที่จบแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ยังติดตามเรามานะครับแล้วก็มาให้ผมมาขอคำปรึกษานะครับทีนี้จากการที่เราวางแผนให้เขาเนี่ยซึ่งพอร์ตก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเขามีวินัยในการเงินที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเป็นคนที่ใช้เงินน้อยอัตราส่วนในการเก็บเงินเนี่ยเยอะนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อะฮะ อืม อืม ครับ ครับ
ก็แค่จัดพอร์ตธรรมดาเนี่ยคือถ้า projection ไปแล้วเนี่ยก็ดูแนวโน้มเขามีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายของเขาได้ไม่ยากนะครับ
อืม ครับ
ก็ก็ยังมีโอกาสทำได้ครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับตามตรงว่าวินัยทางการเงินของเราต้องเข้มแข็งมากๆนะครับ
อืม
อ่าเพราะว่าพอร์ตของเราเองเนี่ยคือถ้าเราวางแผนช้านะครับอย่างเช่นสมมุติว่าโดยทั่วไปเนี่ยลอง
ครับ
simulate ว่าอ่าเราเริ่มต้นวางแผนตั้งแต่อายุยี่สิบห้านะครับ
อืม
เราจะเกษียณหกสิบเนี่ยถ้าเราเอ่อ สร้างผลตอบแทนได้ประมาณสักราวๆ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งยังพอทำได้นะครับ
ครับ
อ่าเราจะเอาเป็นว่าถ้าเรา ดี ซี เอ เดือนละหมื่นหนึ่งละกันนะครับก็ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราลดอายุลงมาเหลือสี่สิบห้าปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันมีทางเลือกว่าหนึ่งเราต้อง ดี ซี เอ เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งอัตราที่ต้องเพิ่มมากขึ้นเนี่ยคือถือว่าเยอะมากเลยก็คือจาก หนึ่งหมื่น เนี่ยต้องกลายเป็นเดือนละ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ
โอ้ เพิ่มขึ้น
อ่า
สามสี่ เท่าตัวเลย
ใช่ใช่ครับประมาณสี่เท่านะครับแล้วก็หรือไม่ก็เอ่อเราต้องทำผลตอบแทนของเราเนี่ยให้เพิ่มขึ้นนะครับจาก
อืม ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งในความเป็นจริงก็คือเราไม่สามารถไปบังคับตลาดให้ให้ผลตอบแทนเราได้ขนาดนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราน่าจะต้องทำได้ในฟากของเราเนี่ยก็คือเราก็จะต้องเอ่อลงทุนให้ได้มากขึ้นนะครับเริ่มให้ไวขึ้นแล้วก็ใส่เงินให้เยอะขึ้นนะครับ
นั่นน่ะสิ ครับ ครับ อืม ๆ
จริงๆอันนี้ต้องบอกว่าถ้าถ้าแนวคิดแบบไฟจริงๆเนี่ยนะครับในเมืองนอกเนี่ยเขาเขาทำกันได้เยอะนะครับแล้วก็มีหลายคนก็สามารถเกษียณได้ในช่วงวัยที่ตัวเองยังอยู่เลขสี่นะครับแต่อัตราการเซฟของเขาเนี่ยสูงจริงๆนะครับก็คืออยู่ที่ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลย
อืม
แม้ว่าพวกเขาจะโดนภาษีกันเยอะก็ตามนะแต่ว่าด้วยความที่เขาออมเยอะเนี่ยก็คือไอ้
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันก็จะกระจายไปอยู่ในพวกที่ช่วยลดหย่อนภาษีอะไรด้วยนะครับเขาก็จะจ่ายภาษีน้อยลงครับ
อะฮะ อืม ๆ ๆ บางคนก็จะเถียงครับ อะ บางคนผมเชื่อว่าคนไทยเถียงเก่งนะครับ ก็บอกว่า เฮ้ย ระดับรายได้กับรายจ่ายของคนไทยเนี่ย
ครับ
มันไม่แมตช์กัน
อืม
ไม่เหมือนต่างชาติ สมมุติว่า อะ รายจ่ายเขาระดับหนึ่ง แต่รายได้เขามาก
อือฮึ
ก็ยังเหลือเก็บได้เยอะกว่า แต่คนไทยก็บอกว่าทุกวันเนี้ยมันก็แทบจะกระเบียดกระเสียร มันรายได้รายจ่ายมันแทบจะพอ ๆ กันอยู่แล้วเนี่ย แล้ว
ครับ
มันก็ยิ่งยากสิ ปก ปกติเจอคนอย่างงี้เรา
อืม
เราแนะนำยังไงครับ?
จริงๆก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่ามัน
อืม
ในในคนส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ก็ ต้องเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยกว่าอยู่แล้วแหละนะครับทีนี้
อืม
สิ่งหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าเราเจอเคสแบบลักษณะนี้ใช่ไหมครับจริงๆ
ครับ
<coughs> ในในแง่ของการวางแผนเนี่ยครับเป้าหมายปลายทางของเขาเนี่ยก็มักจะต้องการใช้เงินเนี่ยที่น้อยกว่าคนที่รายได้สูงกว่าอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ โอเค
ดังนั้น <coughs> แต่ว่าคือถ้าถ้าเทียบในเรื่องของ สัดส่วนของการที่จะออมได้เนี่ย
ครับ
ทุกคนจะมีประเด็นเหมือนกันก็คือว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันฟิกนะครับอย่างเช่นเวลาเราเดินทางเนี่ยเราจะรวยจะจนเนี่ยเราจ่ายค่าน้ำมันเท่ากันค่ารถไฟฟ้าเท่ากันใช่ไหมครับดังนั้น
ครับ อืม อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างยากแล้วก็ท้าทายกับเขานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อาจจะ
ครับ
ทำได้เนี่ยก็คืออาจจะ ต้องลองดูว่ารายรับรายจ่ายของเราเนี่ยเราลองจดลงมาแล้วหรือเปล่านะครับ
ฮะ
คือมันจะมีหนังสือเล่มนึงชื่อว่า Latte Factor นะครับถ้าเวลาเราจดลงมาจริงๆเนี่ยเราจะพบว่ามันมีของตั้งหลายอย่างนะที่จริงๆแล้วอ่ะเราจ่ายไปแล้วเราก็ไม่ได้ใช้นะฮะ
<chuckles> ใช่ครับ
เอ่อพวกของที่บางทีเราไถฟีดแล้วเราเจออุ๊ย
อืม
ของอันนี้ถูกนะฮะแล้วเราก็สั่งซื้อมานะฮะแต่จริงๆบางทีเราก็ซื้อมา
อืม ครับ
ห้าสิบหกสิบ บาทมันไม่ได้เป็นเงินเยอะอะไรมากนะครับแต่ว่าซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้แกะกล่องด้วยซ้ำนะครับหรือเอ่อ
เออ ใช่ๆ ครับ
อย่างเช่นเอ่อพวก รายจ่ายบางอย่างที่จริงๆอ่ะเราไม่จ่ายก็ได้นะครับเอ่ออย่างผมเคยไปบรรยายในโรงงานนะฮะอ่าซึ่งพนักงานก็จะมีรายได้ค่อนข้างน้อยเนาะ
อืม ครับ
เขาจะนิยมเติมเงินมือถือเนี่ยฮะทีละนิดทีละนิดนะครับแต่ว่าโปรที่มันได้เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มทำให้สุดท้ายเขาจ่ายมากกว่ารายเดือนอีก
อืม อ๋อ
อย่างพวกนี้ครับคือถ้าไม่ได้ทำออกมาจริงๆอ่ะมันมันจะเห็นมันจะไม่เห็นภาพนะครับว่าเออจริงๆเรามีเงินรั่วออกไปตรงนั้นตรงนี้นะครับหรืออย่าง
โอเค อืมๆ เห็นด้วย
ความบันเทิงบางอย่างนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเอ่ยได้ไหมอย่างเช่น ไปดื่มเหล้านะครับสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราลดลงมาได้ครับพวกนี้เป็นรายจ่ายที่เยอะอยู่เหมือนกัน
<chuckles> อาเห็นด้วย
นะฮะ
เห็นด้วย
ก็ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยได้อันนี้คือทั้งในแง่ของ
ครับ
cash flow นะครับ
ครับ งั้นเอาแบบนี้ สมมุตินะครับว่าเราตั้งใจจะเกษียณจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็ตามแต่ คุณผู้ชมลองไปคิดกันเอง
ครับ
สี่สิบห้า ปี ห้าสิบ ปี ห้าสิบห้า ปี หรืออะไรก็ตามแต่อะถ้าเราได้เป้าของเราละว่าเราอยากจะเกษียณที่ตรงเนี้ย เราต้องทำอะไรบ้างในเรื่องของการวางแผนการเงินครับ ในมุมมองของนักวางแผนการเงินแนะนำยังไง เริ่มต้นยังไงดี
โอเคนะครับสิ่งแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องเอ่อเริ่มต้นจากดูสถานะของเราก่อนเนาะว่าณวันนี้เนี่ยเอ่อหนี้สินกับทรัพย์สินของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคือนิยามของทรัพย์สินเนี่ยคือเป็นอะไรที่เราเอ่อเรามีอยู่นะครับแล้วมันเอ่อหาเงินให้กับเรานะครับเช่นอาจจะเป็นพอร์ตการลงทุนเราจะลงทุนในกองทุนรวมก็ได้ในหุ้นก็ได้
ครับ ครับ อะฮะ
ในตราสารหนี้นะครับอันนี้แล้วแต่ก็คือมันจะเป็นส่วนที่ทำให้เงินของเราเนี่ย เพิ่มขึ้นได้อาจจะเพิ่มขึ้นในลักษณะของมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับเป็น
ครับ
capital gain หรือจะสร้าง cash flow ให้กับเราอันนี้คือทรัพย์สินนะครับส่วนหนี้สินเนี่ยเวลา
อืม
เรา list ออกมาแล้วเนี่ยคือมันเป็นของที่ทำให้เรามีรายจ่ายเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับเช่นบางทีเราก็อาจจะไป
ครับ
ไปซื้อมือถือใหม่นะฮะแล้วมันก็จะมีรายจ่ายเพิ่มอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่แค่ตัวมันเองที่เป็นค่ามือถือนะฮะมันยังมีรายจ่ายที่ต่อมาเป็นเดือนๆอีกนะครับแต่ว่าโอเคถ้าเราเอามาใช้เป็น
อืม
เครื่องมือทำมาหากินนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยุคนี้เราก็หากินออนไลน์ได้ใช่ไหมครับดังนั้นอ่าอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเราก็นับเป็นทรัพย์สินได้นะครับอันนี้
ครับ อืม
step ที่หนึ่งก็คือ step ที่หนึ่งคือ list ออกมาก่อนว่า balance ซ้ายขวาของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถ้าเรามีทรัพย์สินมากกว่านี้ก็ดีละนะครับถ้ามันมีน้อยกว่าหนี้สินนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมาค่อยๆไล่ดูแล้วอะไรที่เรากำจัดมันออกไปได้บ้างนะครับแต่ถ้ามันเหลือแต่ของที่จำเป็นต้องอยู่จริงๆแล้วเนี่ยเช่นมีแต่บ้านรถนะครับหรือว่าของที่เราจำเป็นต้องใช้เพื่อให้ชีวิตมันเดินต่อไปได้เนี่ย
อืม
อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับคราวนี้ต่อมาก็คือต้องมาดูรายรับรายจ่ายเราเนาะก็คือลอง list ออกมานะครับแล้วก็ดูว่าเงินของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันรั่วไปทางไหนนะฮะ
อืม
แล้วก็ วินัย step ที่สองตรงนี้นะครับก็คือเริ่มจากการที่เราเก็บให้กับตัวเราเองก่อนนะครับอาจจะเริ่มต้นกันไว้จากอย่างนี้ครับ เอาเอาเท่าที่เราเริ่มไหวก่อนนะครับคือเคสที่แย่มากๆเนี่ยที่ผมเคยเจอเนี่ยครับก็คือรายจ่ายเขาอยู่ประมาณ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับเลยนะครับ
โอ้
ดังนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยโอเคเราเก็บสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์แรกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆทำแล้วก็บางทีเราอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับเงินที่เรากลับมาบ้านเนี่ยสมมติจริงๆทุกวันนี้เราน่าจะไม่ค่อยได้ใช้เงินสดใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างสมัยก่อนก็จะมีกิมมิคหนึ่งที่ผมแนะนำว่าอ่ะถ้าเรากลับบ้านมาเรามีเอ่อตังในกระเป๋าเราเหลือเนาะเราอาจจะมีแบงค์ยี่สิบเหรียญสิบเหรียญห้าเราก็หยอดใส่กระปุกไว้
อะฮะ เออ ใช่ครับ อา ก็เก็บ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยสิครับ
พวก
โอนเอา
อ่าใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าก็คือพวกนี้บางทีเราเอ่อเราอาจจะมีกิมมิคอีกอย่างหนึ่งก็ได้ก็คืออย่างเช่นอ่ะวันนี้เรากลับมาบ้านสมมติว่าอ่ะอย่างผมเกิดวันที่สิบเจ็ดเนี้ยฮะเราอาจจะโอนเงินสิบเจ็ดบาทอ่ะของเราเพื่อไปพักไว้ในบัญชีหนึ่งเพื่อที่เอาบัญชีนี้ไว้เตรียมที่จะลงทุนต่อ
<chuckles> ครับ อืม ครับ อา อ๋อโอเค
นะครับอันนี้เราหยอดไปเล่นๆอ่านะครับ
คนเกิดวันที่หนึ่งนี่ก็เก็บได้น้อยเลยเก็บได้วันละบาทเอง
เติมศูนย์ไปก็ได้ฮะ
<chuckles> โอเค
<laughs> ครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วก็อ่าทีเนี้ยหลังจากนั้นมานะครับเราก็ต้องมาเริ่มวางเป้าแล้วว่าเอ้ยถ้าในอนาคตเนี่ยเอ่อตอนที่เราจะเกษียณเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะใช้เงินเนี่ยประมาณสักเดือนละเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลองเอ่อคำนวณคร่าวๆนะครับ
อืม ครับ อืม
อ่าถ้าแนวทางง่ายๆของอย่าง concept ของ FIRE เนี่ยก็คือคูณยี่สิบห้าเท่าของรายจ่ายต่อปีนะฮะ
อืม
เช่นสมมติเรา เราใช้เดือนละ สมมุติใช้เดือนละ สองหมื่น แล้วกันนะครับปีหนึ่งก็คือ
ครับ
สองแสนสี่หมื่นก็
อืม
สองแสนสี่หมื่น นะฮะคูณยี่สิบห้า
อืม
อย่างน้อยนะครับ
ครับ
ก็คือคูณยี่สิบห้าเท่าไปหรือถ้าจะให้ save มากขึ้นเนี่ยก็คือคูณสามสิบเท่าก็ได้
อืม
นะครับเมื่อเราได้ตามนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาเงินทั้งก้อนเนี้ยที่เราคูณยี่สิบห้าเท่าสามสิบเท่าเนี่ยครับเอาไป
ครับ
วางพอร์ตในการลงทุนนะครับเพื่อที่จะให้ได้กระแสเงินสดกลับมาเนาะอย่างน้อยนะครับปีละประมาณ
อา โอเค
สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ประมาณนี้อันนี้คือ concept ของเขานะครับเพราะว่าถ้าถ้าคำนวณมันจะซับซ้อนนิดนึง
อืม โอเค ไม่เป็นไร เอา concept ไปก่อน
ครับ
แต่ก็คือโดยรวมยิ่งอยากเกษียณเร็ว โจทย์ก็จะยิ่งท้าทายและยากมากยิ่งขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะการใส่เงินต่อเดือนแบบนั้น
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าคำนวณแล้วสมมติว่า โอ้โห มันไม่ไม่ไหวจริงๆอ่ะอาจจะต้องยอมจำใจทำงานเพิ่มเติมต่อไปอีก ห้า ปี สิบ ปีแบบนั้น
ครับจริงๆแล้วเอ่ออันเนี้ยในในเทรนด์ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าช่วงก่อนโควิดเนี่ยฮะผมเคยเอ่อ
อืม ครับ
จริงๆพอเจอโควิดปุ๊บเนี่ยก็เลยเอ่อเป็นช่วงที่เอ๊ะคิดว่าเออหรือเราหยุดทำงานเลยดีนะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่ว่าช่วงนั้นก็คือไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับทีนี้พออยู่บ้านว่างๆนานๆเนี่ยปรากฏว่ามันมันน่าเบื่อนะครับแล้วมันก็รู้สึกว่า
ฟุ้งซ่านเนาะ ใช่
ใช่ใช่ฮะมันจะรู้สึกชีวิตเราไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ
อืม อืม
ก็เอ่อก็เลยกลับมา มองอีกทีในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะแนะนำว่า
อืม
หลายๆคนนะครับที่มาปรึกษาเนี่ยบอกว่าจริงๆนิยามเกษียณของเราเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่อยู่ที่อายุนะ
อืม
มันอยู่ที่ว่างานที่เราไปทำเนี่ยครับ
ฮะ
มันเป็นสิ่งที่เราเลือกได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่า financial independence เนี่ยคือถ้าเราเลือกได้เนาะ
ครับ
ก็คือเอ้ยฉันชอบสมมติว่าบางคนอาจจะชอบคุยกับคนใช่ไหมฮะเขาจะมาไลฟ์ขายของก็ได้นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่คุณเลือกทำได้นะแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดงานนี่ใช่ไหมฮะเพราะบางที
ครับ อา ไม่จำเป็นต้องเป็นรายได้เป็นศูนย์เสมอไปไม่เกี่ยวเลย
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าบางทีที่เราต้องเกษียณออกมาเนี่ยโอเคมันเป็นนโยบายของบริษัท
อา ครับ อืม ครับ
อ่าหรือว่าด้วยอายุด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมอยากสนับสนุนให้ทุกคนอ่ะมีเอ่อ
ครับ
young at heart ก็คือหมายถึงหัวใจเรายังยังหนุ่มอยู่ใช่ไหมฮะก็คือเราทำงานต่อไปด้วยเนี่ยผมว่า
อะฮะ ครับ
มันได้หลายอย่างนะครับหนึ่งมันได้สังคม
ครับ อืม
มันได้เอ่อฝึกคิดฝึกใช้สมองนะครับฝึกวางกลยุทธ์ในการเอ่อปรับตัวให้เข้ากันกับโลกที่มันเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะว่าถ้าเรายังคงใช้สมองอยู่ผมเชื่อว่าโอกาสที่เราจะป่วยเป็นอัลไซเมอร์เป็นอะไรพวกนี้มันจะน้อยลง
ฮะ ครับ ครับ
อันนี้ผมคิดเองนะฮะ ยังยังไม่มีศาสตร์ทางการแพทย์อ่า
อืมๆ ๆ ๆเห็นด้วยเห็นด้วย เห็นด้วย อา
ครับก็เลยแนะนำให้หลายๆคนอ่ะฝึกทักษะอะไรบางอย่างเพิ่มเข้ามานะครับอย่างจริงๆการเป็น
ครับ
นักวางแผนการเงิน CFP เนี่ยก็เป็นอาชีพอิสระนะครับที่เราเราเลือกคุยกับลูกค้ายังได้เลยนะครับ
อะฮะ
โจทย์นี้เราอาจจะให้คำแนะนำเขากว้างๆเฉยๆนะครับอาจจะไม่ได้รับมาเป็นลูกค้าโจทย์นี้เราเออคนนี้
ครับ
เออเขาพร้อมที่จะทำตามแผนเนาะอ่าอันนี้เราก็ช่วยให้คำแนะนำเขาแล้วก็แนะนำเขาเป็นลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอา
ประมาณนี้ฮะ
ซึ่งทางสมาคมดูจะเปิดกว้างรับสมาชิกเพิ่มนะครับ คือ คือ คือไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นคู่แข่งแย่งลูกค้ากันถูกไหม
<laughs>
เห็นทุกคนก็ welcome ทุกคนเลยว่า เออ มาเรียนรู้เรื่องนี้กัน แล้วก็มาให้คำแนะนำดีๆกันแบบนั้นเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้ผมเห็นด้วยว่าอย่างที่หนึ่งนะครับคือประโยชน์จากความรู้ตรงนี้เราได้ใช้กับตัวเราเองกับครอบครัวเราเองก่อนแล้วนะครับอันที่สองเนี่ยคือมันได้มันได้ฝึก
อืม ฮะ
ในการที่เราจะเตรียมการเรื่องของการลงทุนทั้งต่อของตัวเราเองนะครับแล้วเราก็
ครับ
ได้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับทีนี้พอถ้าเราทำเป็นอาชีพเนี่ยมันก็จะเราก็จะต้องติดตาม
ครับ
ข่าวสารสถานการณ์อะไรต่างๆนะครับรวมทั้งอย่างอย่างข่าวประเด็นนี้ด้วยเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะมีสิ่งที่เอ้ยอย่างนั้นเราเราจะ มีไอเดียอะไรใหม่ๆมีอะไรที่เราจะต้องปรับตัวเพื่อที่จะส่งต่อให้กับ
ครับ อืม
คนอื่นๆได้บ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆจำนวน CFP ยังน้อยมากเลยนะครับ เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนซึ่งเทียบกับประชากรแล้วเนี่ยมันมันหนึ่งต่อหลายแสนเลย
โอ้โห <laughs> เออยังยังรับได้อีกเยอะ ใครสนใจมามาปรึกษาได้มามามาคุยกันได้ว่าจะเป็นนักวางแผนการเงินยังไงแบบนั้น
ใช่ใช่ครับ ใช่แล้วบางท่านก็อาจจะหรือว่าเราจะอย่างน้อยเราเป็น
อืม
ผู้แนะนำการลงทุนก็ได้นะครับก็คือมี
ครับ
ไอ ซี License ไอ พี License นะครับหรือเป็นตัวแทนประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังเป็นอาชีพที่เราทำได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็ไม่ได้จำกัดอายุด้วย
อืม อืม ครับ โอเค
นะครับ
อ่ะ ได้
ครับผม
งั้นเบื้องต้นวันนี้ทุกท่านลองไปสำรวจตัวเองนะครับว่าเราตั้งเป้าหมายในชีวิตยังไงบ้างนะครับ อ่า อยากจะเกษียณตอนไหน แล้วก็สมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุเขาถูกถูกบังคับให้เกษียณเนี่ย เรามีแผนในการรองรับเพียงพอหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่จะต้องทำเนี่ยเราคุยกันไปแล้ว ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองหานักวางแผนการเงินแล้วลองขอคำปรึกษาเขาดูก็ได้ เบื้องต้นคือยังไม่คิดตังค์ใช่ไหม ปรึกษาเบื้องต้นฟรีเนาะ
ในบ้านเราฟรีครับแต่ในในเมืองนอกนี่เขาจะมีจริงๆเมืองนอกเขาจะเขาจะคุ้นชินกับเรื่อง
โอเค
consult ฟรีอยู่แล้วนะครับก็คืออย่างเช่นอาจจะคุยชั่วโมงแรกเขาชาร์จกี่เหรียญอะไรก็แล้วแต่
เออโอเค เออเออเออโอ้บ้านเรานี่ทำไมทำไมต้องคิดตังค์ก็ยังไม่ได้เลยคนก็ไม่ยอมอ่ะต้องยอมปรึกษาฟรีไปก่อนอ่ะช่วงแรกๆอ่ะลองลองไป
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ไอเดียเบื้องต้นได้ แต่ผมเชื่อว่านักวางแผนการเงินหลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้ไอเดียให้ความคิดแล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษาอยู่แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณฐากรมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ